พ่อฉันคืออ้วนหัวควายและพ่อฉันมันไอ้อ้วนหัวควายพ่อฉันคืออ้วนหัวควายและพ่อฉันมันไอ้อ้วนหัวควาย
มันเห็ดแม่มึงยังนี่ บักสวย
ลูกพ่อกำลัง live stream เนี่ย
มันคือหยังไรไอติมอะ
อ๋อเขากำลังเล่นเกมแล้วก็ถ่ายทอดสดให้คนดูพ่อ
มันเล่นเกมไม่แล้วบ่
ใช่พ่อกำลังเล่นเกมอยู่
มันอยู่ไสในห้องมันบ่
ใช่พ่อมันอยู่ในห้องอ่ะแล้วก็มีคนดูมันหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนน่ะ
มึงเซ็ตกูแท้บ่ฮู้ขี้
โอเคเลยต้องหา Enderman ให้เจอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่คุณทำไรอ่ะเจฟฟี่นายถ่ายทำไมอ่ะ
มึงไล่สดด่ากูเป็นบ่บักกูขี้
อะไรอ่ะนี่ฟังนะพ่อมีคนอยู่นี่นะผมกำลังทำงานอยู่รู้ไหมคนเป็นร้อยกำลังดูผมนะแต่มันคืองานพ่อไม่เข้าใจเลยนี่เออพ่อทำอะไรอ่ะไม่พ่อหยุดได้แล้ว
งานพอมึงถึงเล่นได้เกมฮะ
ไม่ไม่ บ้าอะไรเนี่ยแล้วนายถ่ายทำไมเจฟฟี่นี่คุณล้อเล่นใช่ไหมโอ้ยเวนนั่นคุณจะเอามันไปไหนอ่ะพ่อ
ไผบอกมึงเก่งใส่กู
ฮัลโหล YouTube Stream ไม่เคารพคุณเหรอผมกำลังทำงานอยู่รู้ไหม
ไอ้เลวเว้ยแกได้มาได้ไงเนี่ย แม่งดังเพราะกูมึงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
งานพอมึงติดเล่นได้เกม
ผมกำลังหาเงินอยู่หาเงินอยู่รู้ไหม
มึงด่ากูเตะ
มันก็เพื่อยอดวิวพ่อ พ่อพ่อไม่นะอย่าทำมันนะอย่าทำทีวีของผมไม่
โอเคเรามาดูศึกพ่อลูกกันนะว่าจะเป็นยังไง
คุณทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
เป็นหยังกูสิเฮ็ดบ่ได้ฮะ
คุณไม่เห็นเหรอผมกำลังทำงานและคุณก็มาทำทุกอย่างพินาศหมดนะ
แต่มันคือเกมและกูก็เห็นมึงเล่นเกม
คุณจะทำลายมันไม่ได้นะเอามานี่
กูเห็นมึงกำลัง
เย้ย
อืมเอามา
โอ้ย ไม่นะไม่
โซกสแลมอืม
ไม่ ล้อเล่นใช่ไหม นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมไม่ อะไรเนี่ยฉัน live stream อยู่นะ
อีหยังนี่มึงสิถ่ายวิดีโอหาสแต็กเศร้าๆเดี๋ยวสิเป็นบ้าขึ้นมันอีก
บอกผมหน่อยซิว่าคุณรู้สึกไง
แม่งเอ้ย กูไม่อยากสิเสือเลย ซอยบ่ได้ไผบอกมันอย่ามาปากหมาใส่กูเอง
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรอะฮะคุณรู้ไหมว่าทำอะไร คุณทำลายไปไกลๆเลย
ไผบอกมันด่ากูเอง
ผมแค่อยากจะ entertain คนดู ทำไมคุณทำอย่างนี้ คุณคิดว่ามันจะช่วยผมได้งั้นเหรอ
กูบ่ได้ซอยมึงกูคือพ่อของมึงมึงด่ากู
พ่อเป็นไรเนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองทำอะไรอะ
กูเฮ็ดงานตลอดเวลากูบ่ได้นั่งแต่ในห้องเล่นเกมตลอดเวลาคือมึง
ผมไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำหน้าที่ของผมงั้นเหรอ
เออ
คุณโชคดีที่แม่ไม่อยู่นี่เลย
ฮะกูโชคดีติแมนกูโชคดีคิดผิดคิดใหม่เด้อมึง
เฮ้เจสซี่ขอบคุณสำหรับรางวัลนะฮะ
อ๋อรางวัลโลกยูทูบอ่ะ ก็แกได้มันมาเพื่อวิวของฉันน่ะ
นี่นายล้อฉันเล่นใช่ไหมมันนี่นะเวนเอ้ย
โอ๊ย พระเจ้า
ฉันได้มาเอง
ใช่เพื่อวิดีโอของฉันไงล่ะ
ไม่ใช่ของนาย ไม่ไม่ นี่คืองานของฉันและฉันก็ได้มาเองไอ้ขี้โกง ฉันจะไม่เปิดให้นายหรอกนะ เอามันมายังไงก็ไม่ให้ เวนเอ้ย เฮ้ย เวน อ้า เฮ้ย พระเจ้า เฮ้ยแม่งโคตรเซ็งเลย อ้า ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆ โอ้ไม่ เวน โอ้ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณยังอยู่อะ โอเค เพื่อนๆผมเออ ขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนนะที่เห็นผมทำอะไรไม่ดีอะ เอ่อ ผมต้องปิด ผมต้องปิดมันแล้วแหละ ไม่ว่าคุณรู้อะไร ไม่ว่าคุณเห็นอะไรที่ผมทำอะนะ ผมจะแก้ไขมันเอง ให้มันเป็นปกติ แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในวันนี้
Uh,
ผมจะหาเวลามาเจอพวกคุณในสัปดาห์ต่อไปนะ เพราะตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะ stream สดได้นะ ทีวีผมพังแล้วอะ ฝันดีนะ ผมขอโทษในสิ่งที่พวกคุณเห็นนะ ผมขอโทษจริงๆ